สวัสดีครับ วันนี้ก็มารีวิวตัวนี้นะครับผม Smart Inverter นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับ พกพาไปไหนนะครับผม เหมาะสำหรับชาร์จคอมพิวเตอร์นะครับ เวลาเราเอากล่อง power box ไปต้องการใช้คอมพิวเตอร์นะครับผมโน้ตบุ๊กนะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ พกไปพร้อมกับกล่อง power box เลยนะครับนี่นะครับ ก็มาดูข้างในกันนะครับผมนี่นะครับ ข้างในก็จะมีปลั๊กอยู่ด้วยกัน 2 ปลั๊กนะครับ 3 ด้วยนะครับผม แล้วก็มีช่อง USB นี่นะครับ นี่นะครับผมนี่ เดี๋ยวเรามาทดสอบตัวนี้กันนะครับผมกับกล่อง power box นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับโน้ตบุ๊กนะครับผม แต่วันนี้เราจะมาทดสอบกับพัดลมนะครับ นี่นะครับ นี่ช่องจุดบุหรี่นะครับผม เปิดสวิตช์นะครับ อยากรู้ว่ามันทำงานก็ดูนี่นะครับ มีไฟพร้อม ก็เสียบได้เลยนะครับผม ก็จะมีไฟขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราก็เอาพัดลมบ้านนะครับผมเนี่ยนะครับ ดูนี้แล้วกันนะครับผม ก็เปิดนะครับเห็นไหมครับ นี่พัดลมบ้านนะครับ 16 นิ้วนะครับผม ก็ใช้งานผ่านตัวนี้ได้สบายเลยนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับผม เอาไปใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าแรงๆไม่ได้นะครับผม แต่พัดลมนี่ก็พอได้ครับ พัดลมได้ โอเคนะครับผม นี่นะครับ เหมาะสำหรับกล่อง power box ทั่วไปนะครับผม พกพาไปไหนก็สะดวกสบายนะครับ ต่อไปเรามาดูกล่อง power box 2 กล่องนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นขนาด 105 แอมป์นะครับผม นี่นะครับ ด้านหน้าก็สวิตช์ปิดเปิดนะครับ รูชาร์จ รูใช้ต่ออินเวอร์เตอร์นะครับผม นี่นะครับ ไอตัวนี้ ใส่ตัวบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ด้วยนะครับผม นี่นะครับ กดปุ่มปุ๊บ ถึงแม้เราจะปิด control charger นะครับ ตัวนี้ดับไปแล้วนะครับ ไอตัวนี้ จะไม่ ปิดด้วยนะครับผม เพราะมันทำงานแยกต่างหากนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่มีอยู่ 92% นะครับผม 13.3 โวลต์นะครับ แล้วก็กดปิดได้นะครับผม ตัวนี้ก็จะมีช่อง USB ให้ 2 จุดนะครับ เห็นไหมครับ กล่องนี้ก็ใส่ USB ให้นะครับผมนี่นะครับ แล้วแต่สั่งนะครับ อันนี้ก็ใส่ที่จุดบุหรี่เลยนะครับผมนี่ เน้นที่จุดบุหรี่นะครับผมต่อใช้งานนะครับ ก็เอาอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ Smart Inverter ตัวนี้ก็เสียบใช้งานได้เลยนะครับผม หรือเอาตู้เย็น 12 โวลต์มาเสียบได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกล่องกันนะครับ นี่นะครับผม ภายในกล่องก็ จะประกอบด้วยเครื่องชาร์จนะครับผม แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะมี BMS 100 แอมป์ควบคุมอยู่นะครับ และก็ Active Balance นะครับผม นะครับ อันนี้ก็สายชาร์จในรถยนต์นะครับผม นี่นะครับ รุ่นนี้สามารถ jump start รถได้นะครับผม แต่ถ้าเอาไปใส่แทนแบตเตอรี่นี้ ก็จะต้องลดไม่เกิน 2,500 ซีซีนะครับผม ต่ำกว่านี้เอาใส่แทนแบตเตอรี่รถยนต์ได้เลยนะครับ สตาร์ทรถได้ นะครับผม แต่ถ้า jump start รถได้ เกือบทุกซีซีนะครับผม เพราะว่ามันมีแบตเก่าช่วยอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าไม่มีแบตเก่านะครับ ก็ไม่เกิน 2,500 ซีซีนะครับผม BMS 100 แอมป์นะครับผม ถ้าเกินนี้ก็ต้องใส่ BMS ขนาดใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ ก็จะแพงขึ้นไปอีกนะครับผม นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูอีกกล่องหนึ่งนะครับผม ตัวนี้ กล่องนี้ 105 แอมป์นะครับผม นี่นะครับ ต่อไปมาดูกล่องขนาด 210 แอมป์นะครับผม นี่นะครับ ข้างหน้าก็เหมือนกันนะครับผม มีรูชาร์จสวิตช์ปิดเปิดการทำงานของ control charger นะครับ นี่นะครับ ก็เปิดสวิตช์นะครับผม นี่นะครับ ก็ได้กดปุ่ม จ่ายกระแสไฟฟ้าไปที่อุปกรณ์ข้างหน้านี้นะครับผม นี่นะครับ ว้าว ตัวนี้สวยครับผม ช่องจุดบุหรี่มีไฟด้วยนะครับ เปิดโชว์ตอนกลางคืนนี้ โอ้โห ว้าวเลยครับผม นี่นะครับ ถึงแม้จะมีไฟอยู่ข้างในนะครับ มันก็ต่อใช้งานได้เหมือนปกตินะครับผม เนี่ยทดสอบเลยนะครับผม เสียบปุ๊บ ไฟขึ้นปั๊บเลยนะครับ ก็ลองต่อพัดลมดูนะครับ นี่นะครับผม ต่อพัดลมแล้วก็ทำงานปกตินะครับนี่ สวยงามครับผมตัวนี้ มีไฟอยู่ที่ช่องจุดบุหรี่ด้วยนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วมันก็จะแพงกว่าไอ้รุ่นไม่มีไฟนิดหน่อยครับผม โอเคครับ ต่อไปเรามาดูภายในกล่องกันนะครับผมเห็นไหมนะครับ กดปิดนะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับ ต่อไปเรามาดูภายในกล่องกันนะครับ210 แอมป์ เปิดผอบนะครับผมนี่นะครับ นี่ ตั้งค่านี้ก็ไม่มีอะไรครับมีช่องใส่เหลือเยอะแยะครับผม อันนี้ก็สายชาร์จในรถยนต์นะครับผม ส่วนนี้เป็นเครื่องชาร์จนะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมนี่นะครับ ขนาด20 แอมป์ครับผมตัวนี้แล้วก็ เราจะชาร์จกระแสเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ตอนวันนี้เราไม่รีบใช่ไหมครับผม ค่อยๆชาร์จไปครับ 2-3 แอมป์ 5 แอมป์ก็ชาร์จไปครับผมก็ไม่รีบครับผมถนอมแบตนะครับ วันไหนรีบออกงานนะครับผมก็เร่งจนสุดเลยนะครับผม มันก็จะชาร์จแรงขึ้นนะครับนี่ปรับแอมป์ชาร์จนะครับนี่นะครับ ตัวนี้ก็สายชาร์จต่อเข้ากับกล่องนะครับผม ตัวนี้ก็ถอดปลั๊ก MC4 นี้เอาไปเสียบแผงโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับผม ก็ชาร์จจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยแบตเตอรี่ 105 แอมป์ 8 ลูกนะครับเพื่อจะทำให้มันเป็น 210 แอมป์นะครับผมตัวนี้นะครับ 12 โวลต์ 210 แอมป์นะครับนี่นะครับ ยัดเต็มเลยนะครับผม ตัวนี้จะ ทำเหล็กนะครับผมเนี่ยนะครับเห็นไหมครับราวเหล็กนะครับผม ยึดแบตไว้นะครับผมไม่ให้มันดิ้นไปไหนนะครับ เพราะว่าแบตมัน ไซส์มันจะเล็กไปหน่อยนะครับเล็กแล้วก็ ทำให้ข้างบนมันเหลือพื้นที่นะครับผม แต่กล่องรุ่นนี้แบตเต็มนะครับกดนี่ติดแบตเลยนะครับผมทำให้แบตไม่เคลื่อนไหวไปไหนนะครับแต่ตัวนี้แบตจะดิ้นนะครับผมก็เลยต้องทำเหล็กรัดไว้นะครับเห็นไหมครับ โครงเหล็กยึดไว้นะครับ นี่นะครับ ก็ นี่นะครับผม สวยงามครับ สองกล่องสองสไตล์นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ